เพื่อนเนี่ย
ได้นะ
ได้ จอนก็ไปวางหน้าเส้นร้านป้ายด้วยดิ
กำลังคิดอยู่ว่าจะรับมาใส่
เอาไปเลยเนี่ยในรถนี่แหละอันนี้เดี๋ยวแบ่งให้เจ๊จิ๋มในเนี้ย
ต้นร้อย
เออขายได้อยู่แล้วจน
ได้รอบไป
ผ้าใบมาแล้วนะ
อืม
หมดสภาพแล้ว
เออขาไม่ดี หิวข้าว
ต้นสูงนะ
ต้นสวย
มันไวไงมันโดนแดดไง
โอ้ไม่ต้องไปเที่ยว
งั้นบางส่วนเราไปบำรุง
พรุ่งนี้ต้องใช้วิชา
เออต้องมีความรู้
โอ้แต่
ไม่ได้เว้ย เดี๋ยวมันเกินว่ะนับดิ เดี๋ยวเราห้ามไม่
วันนี้ก็วันที่
ที่เชือกหรอก
วันจันทร์ที่สิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ก็มือใหม่หัดขับทั้งนั้นแหละนะครับแต่ก็ ต้องใจเย็นๆละเอียดปราณีตนะครับ ต้องขอบคุณหนวดกาฬสินธุ์นะ ที่ ให้ฝากไว้